สวนมะพร้าวน้ำหอม อันนี้สิบพฤศจิกาหกหก อ๋อ ทั้งต้นเลย มีต้นพันธุ์ขายนะครับมีต้นพันธุ์จำหน่าย สองปี สิบเดือน ติดลูกครับ สองปีสิบเดือนติดลูก ดกทุกต้นเลย เรามีต้นพันธุ์จำหน่ายครับติดต่อเข้ามาได้ ปลูกสองปีกว่าๆนะครับติดลูกต้นเตี้ยๆลูกดก ต้นเตี้ยๆรกนิดนึง นะ รกหน่อยรกหน่อย ฝนตกดี เนี่ย รกทุกต้นมีทุกต้นนะครับ เนี่ย มีทุกต้นครับลูกแต่จะมากจะน้อยนะ ขึ้นอยู่ที่ความสมบูรณ์ น้ำปุ๋ย สนใจติดต่อต้นพันธุ์เข้ามาได้นะครับทาง เฟซบุ๊ก นี้เลย ครับขอบคุณครับ